นี่ครับ วันนี้ก็มาอย่างล้นหลามพี่น้องเอ้ยนี่ครับ สุดยอดจริงๆครับนี่ครับ เบื้องหน้าเบื้องตาเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับโอ้โห นี่ครับมาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับ ว้าว นี่ครับ <laughs> โอ้โห วันนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ ด้านนี้ก็ใช่เป็นกรุ๊ปทัวร์ด้านนี้ก็กรุ๊ปทัวร์ครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับนี่ครับ เป็นทัวร์จีน โอ้โห นี่พี่น้องเบิร์นะครับด้านหน้าของบริษัทนี่คือกรุ๊ปทัวร์นะครับนี่ครับลงไปที่ท่าเรือที่สี่นะครับนี่ครับ สุดยอดจริงๆเมืองไทยครับ นี่ที่ฟังเสียงเบานี่ <laughs> ไม่ใส่คนไทยเด้อครับ <laughs> ถ้ามาแบบนี้บอกได้คิดว่าปีนี้ก็คงจะเป็นไปตามเป้าหมายเนาะ สามสิบหกถึงสี่สิบ ล้านคนนะครับก็คงจะเป็นไปตามเป้าหมายอย่างแน่นอนครับนี่ครับ สุดยอดจริงๆครับพี่น้องนี่ครับคนกามาเที่ยวเมืองไทยครับมาเที่ยวห้างไอคอนสยามครับนี่ครับป๊าดนี่ครับด้านท่าเรือนี่ก็เต็มครับนี่ครับ อือหือ นี่คือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับมาเที่ยวเมืองไทยครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับเมืองไทยครับ ป๊าด ด้านลานน้ำพุนี่เต็มครับเพิ่นกามาท่าเบื้องการโชว์น้ำพุครับพี่น้องนี่ครับลายเพิงนะครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับด้านทางเข้าก็เต็มครับนี่ครับ บางคนก็มาจองพื้นที่ครับ โอ้โหวันนี้ห้างไอคอนสยามก็คึกคักนะครับทุกคนนะครับ ปาตีโทนี่ครับพี่น้อง โอ้โหที่ฟังเสียงเว้านี่บอกด้านฟังไม่ออกนะครับนี่ครับ ป๊าดดีครับด้านนี้ก็สวยงามครับพี่น้อง <laughs> โอ้โห วันนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับด้านนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสครับพี่น้องสวยสวยครับนี่ครับ มีความสูง ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับของไอคอนสยามครับก็ตามที่อ่านมานะครับ นี่ครับบางคนก็มาหาถ่ายรูปเนาะ โอ้โหเป็นนักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับทุกคนนะครับ ว้าวว้าวว้าวนี่ครับ นี่ครับ เบื้องหน้าเบื้องตานี่สมัครเป็นชาวต่างชาตินะครับพี่น้องนี่ครับมาจับจองพื้นที่ครับมานั่งกับพื้นครับด้านนี้ก็เป็นบ้าวฝรั่งครับนี่ครับมาทาเบื้องการโชว์น้ำพุนะครับเพิ่นก็จะโชว์หนึ่งทุ่มสองทุ่มแล้วก็สามทุ่มครับ โอ้โห สวยสวยครับพี่น้องภาพยามค่ำคืนตามลำน้ำเจ้าพระยานี่ครับด้านท่าเรือก็เต็มครับนี่ครับ คึกคักจริงๆหลังวันลอยกระทงเนาะต่อไปก็จะเป็น ช่วงคริสต์มาสนะครับเมืองไทยก็เอาทุกอย่างครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้องเป็นสาวมวยครับนี่ครับ เบื้องหน้าเบื้องตาทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มทุกคนก็มีแต่ความสุขนะครับนี่ครับ มานั่งกับพื้นเลยครับมารอเบิ่งการโชว์น้ำพุนะครับ ด้านพูนก็เป็นโรงแรมริเวอร์ซิตี้ด้านท่าเรือก็เต็มครับ บางคนก็ไปล่องเรือดินเนอร์ครับพี่น้องนี่ครับ ป๊าดเนาะ ด้านท่าเรือที่สี่ก็หลายครับนี่ครับพี่น้อง อือหือนี่ครับ อันนี้ก็เป็นฝรั่งมานั่งกับพื้นมารอเบิ่งการโชว์น้ำพุนะครับ ด้านทางเข้าทางออกนี่ก็เต็มครับพี่น้องนี่ครับ ฝรั่งก็กินไอศครีมมะพร้าวครับนี่ครับพี่น้อง ป๊าดวันนี้ก็ถือว่าคึกคักนะครับหลังวันลอยกระทงนะครับ โอ้โหนี่ครับ หลั่งไหลกันออกมาครับด้านทางเข้าทางออกนี่คนเยอะจริงๆแต่ตอนนี้ภาพมืดครับ บางคนก็ไปที่ท่าเรือนะครับไปที่ท่าเรือไปที่ ด้านพุ้นก็เป็นท่าเรือที่สี่นะครับนี่ครับ โอ้โห ที่ฟังเสียงเพื่อนเว้านี้ไม่มีคนไทยเลยนะครับพี่น้องนี่ครับส่วนมากก็เป็นนักท่องเที่ยวนะครับนี่ครับ มาเห็นภาพแบบนี้เฮาก็ดีเจอนะครับพี่น้องก็สุขเจอหลายครับเพราะว่าเพิ่นก็เอาเงินมาเพิ่มเมืองไทยเนาะนี่ครับการค้าการขายก็ดีครับตอนนี้เงินก็หลั่งไหลเข้าเมืองไทยแล้ว หนึ่งจุดสามเก้า ล้านล้านบาทนะครับนี่ครับ หลั่งไหลมาลุยๆครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับป้านี่ครับลงไปที่ท่าเรือที่สี่ครับนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ป๊าดนี่ครับ บางคนก็มาถ่ายรูปกับกระทงเนาะอ๋อมารอบนี้ก็ยังอยู่นะครับกระทงครับครับ กระทงนี้ก็ยังอยู่นึกว่าเอาออกแล้วเนาะนี่ครับ ป้าพี่น้องด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับอยู่ที่ท่าเรือที่สี่ครับนี่ครับโอ้โห หลั่งไหลมาล่องเรือ เป็นทัวร์จีนครับนี่ครับ วันนี้ก็มาอย่างเยอะท่าเรือแทบแตกนะพี่น้องครับป๊าดดีครับ อือหือเยอะจริงๆวันนี้นะครับ หลังวันลอยกระทงนะครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ ด้านนี้ก็ใช่เป็นกรุ๊ปทัวร์ด้านนี้ก็กรุ๊ปทัวร์ครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับนี่ครับ เป็นทัวร์จีน โอ้โห นี่พี่น้องเบิร์นะครับด้านหน้าของบริษัทนี้คือกรุ๊ปทัวร์นะครับนี่ครับลงไปที่ท่าเรือที่สี่นะครับนี่ครับ สุดยอดจริงๆเมืองไทยครับ นี่ที่ฟังเสียงเว้านี่ <laughs> ไม่ใส่คนไทยเด้อครับ <laughs> โอ้โหด้านนี้ก็เต็มครับพี่น้องครับนี่ครับมานั่งรอเรือเนาะนี่ครับ สุดยอดจริงๆครับนี่ครับ หลั่งไหลกันเข้ามาเนาะ มาเที่ยวเมืองไทยเอาเงินมาให้เมืองไทยครับนี่ครับ ถ้ามาแบบนี้บอกได้คิดว่าปีนี้ก็คงจะเป็นไปตามเป้าหมายเนาะ สามสิบหกถึงสี่สิบ ล้านคนนะครับก็คงจะเป็นไปตามเป้าหมายอย่างแน่นอนครับนี่ครับ วันนี้ท่าเรือแทบแตกวันนี้นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ด้านนี้ก็ใช่ครับด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ โอ้โห ที่ฟังเสียงเมาส์บอกนั้นฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ <laughs> สุดยอดจริงๆครับพี่น้องครับหนังเต็มครับนี่ครับ เป็นภาพบรรยากาศที่น่าดูน่าชมน่าเบิ่งน่าแยงมากครับพี่น้องนี่ครับโอ้โหบางคนมาแล้วก็มาถ่ายรูปครับ ภาพยามค่ำคืนนี้สั่งสวยงามซะเหลือเกินเนาะนี่ครับ วันนี้ก็จะขอพาพี่น้องไปทางหน้าห้างไอคอนสยามนะครับไปที่ร้านน้ำพุเนาะนี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังหลั่งไหลลงไปที่ท่าเรือที่สี่นะครับทุกคนนี่ครับป้านี่ครับ วันนี้ก็มาอย่างล้นหลามพี่น้องเอ้ยนี่ครับ สุดยอดจริงๆครับนี่ครับ เบื้องหน้าเบื้องตาเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับโอ้โห นี่ครับมาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับ ว้าว นี่ครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คนะพี่น้องห้างไอคอนสยามนะครับก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คครับถ้าเพื่อมาเมืองไทยก็ต้องมาเมืองนี้ครับนี่ครับ เดือนหน้าก็เป็นช่วงคริสต์มาสเนาะเมืองไทยก็จะเต็มทุกเทศกาลครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ สวยสวยครับ อือหือ วันนี้ก็ถือว่าคึกคักครับทุกคนนี่ครับ ด้านท่าเรือที่สองก็เต็มครับนี่ครับ ยืนเต็มครับด้านท่าเรือที่สองครับ ก็รอล่องเรือเนาะ เพิ่นก็รอล่องเรือสำราญล่องเรือดินเนอร์ครับนี่ครับพี่น้อง โอ้โห ภาพบรรยากาศแบบนี้ต้องที่เมืองไทยเท่านั้นนะครับ ในอาเซียนนี่ครับ แต่บางชาติก็ กำลังขุดคลองเนาะ ก็จะทำตามแบบไทยนะครับ ก็คิดว่าคงจะไม่มีใครไปเที่ยวนะครับ อือหือด้านทางเข้าทางออกนี่ก็เต็มครับ ขอพามาชมเนาะขอพามาชมภาพบรรยากาศครับ ป๊าด ด้านพุ้นก็เป็นกรุ๊ปทัวร์เป็นธงสีขาวๆครับ เป็นทัวร์อะไรเอ่ยด้านนี้ครับ นี่ครับ ที่ยืนนี้เป็นนักท่องเที่ยวนะครับทุกคนนี่ครับ เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับเป็นธงสีขาวครับ โอ้โหวันนี้มาอย่างเยอะเนาะ วันนี้มาอย่างเยอะ มาแล้วก็มาถ่ายรูปครับกับต้นคริสต์มาสครับนี่ครับ สวยสวยต้นคริสต์มาสของไอคอนสยามนะครับ นี่ครับพี่น้อง สับบอสับบอ โอเคเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอครับเจอเด้อถ้าเพื่อซับเจอซับใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์เด้อ คลิปของบอนัสก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับสาระความรู้ก็ไม่มีให้นะครับ ก็มีแต่ความบันเทิงเรื่องใจเรื่องเจอครับ โอ้โหวันนี้เยอะจริงๆหนังเต็มครับพี่น้องครับ เพิ่นก็มาทาเบิงการโชว์น้ำพุนะครับนี่ครับ เป็นสาวฝรั่งก็มานั่งกับพื้นนะครับพี่น้องนี่ครับ
Kalau terlalu dekat, you tak nampak.
พื้นนี่ก็มีความสะอาดมากครับเพิ่นก็รักษาความสะอาดเนาะนี่ครับพี่น้อง มารอเบิ่งการโชว์น้ำพุครับโชว์หนึ่งทุ่ม สองทุ่มแล้วก็สามทุ่มครับ ถ้าใครว่างก็ขอเชิญนะครับขอเชิญมาเบิ่งการโชว์น้ำพุนะครับ โอเคนะครับทุกคน ถ้าเพื่อเข้ามาหับสมหอดเมืองนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาครับ ร่างกายแข็งแรงครับขอให้เป็น เอฟ ซี ของบนัสไปนานๆครับฮักน้อยๆแต่ขอให้ฮักนานๆเด้อครับ <laughs> โอเคนะพี่น้องเริ่มพบหลายนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสบายดีเด้อสวัสดีนะครับไอคอนสยามครับพี่น้องสวยงามครับ